โอเคครับ ผม kiangwsn คนเดิมนะครับ มาพบกับ NEEDMORECAR เช่นเดิม วันนี้ผมพามาดูรีวิว W211 แบบเจาะลึกกันเลยดีกว่า หลายคนที่กำลังหาอยู่นี่เลยสำหรับใครที่กำลังหา e200 kompressor อยู่นะครับ ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาด เป็นยังไงไปดูกันเลย โอเคครับ W211 คันนี้นะครับ เป็นโฉมที่ต่อมาจาก W210 นั่นเอง ที่เขาเรียกกันว่า New Eye คันนี้เป็น e200 kompressor นะครับ เครื่องความจุ 1,800 cc และใช้ระบบอัดอากาศด้วยระบบ Supercharge หรือ kompressor นั่นเอง พาชมรอบคันกันเลยครับ สีสภาพกริบกริบผมตีให้สีรอบคันอยู่ที่ 95% เลยครับ สีสวยมาก รถคันนี้นะครับ ผมเช็คเลขตัวถังเรียบร้อยแล้วครับ เป็นรถจากศูนย์ไทยนั่นเอง service แน่นๆ ครบๆ มีแยกออยเกียร์แล้วด้วย ของแต่งก็มีใครหาอยู่คุ้มมากๆ ได้ไฟซีนอนด้วย มาดูคิ้วโครเมียมรอบคันกันนะครับ เส้นสายของเขานี่บอกเลยว่าคมกริบ คิ้วโครเมียมครบสะอาด กันชนหน้ามีร่องรอยหินดีดเล็กน้อยครับ โครเมียมเนียนกริบทั้งคันครับ คันนี้เป็นเอเลแกนนะครับผม ไปดูกันเลย สันต่างๆ โครเมียมครบครับ สวยมาก ที่สำคัญนะครับ เจ้า Benz W211 คันนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ parking รอบคันครับ อันนี้เป็นของติดมาจากโรงงานเลย มาพร้อมสปอตไลท์ด้วยสองข้างเลยสวยๆเลยครับ ในส่วนของล้อทั้ง 4 ล้อนะครับ เป็นล้อขอบ 18 รัดด้วยยางkumhoครับ ดอกเหลือๆ ล้อนี้เป็นล้อที่มาจาก Benz e-coupe W207 นั่นเอง สวยๆเลยครับ จัดทรงมาเรียบร้อยลงตัวสุดๆ แอบเห็นข้างในกันไหมครับ เบรก AMG แท้ 4 pot มาพร้อมจานเจาะรูระบายอากาศ โอ้โห ผมบอกเลย สาย Performance ถูกใจมากแน่นอน AMG แท้นะครับ ช่วงล่างคันนี้นะครับ เป็น Bilstein กระบอกเหลืองนั่นเอง มาพร้อมกับสปริงโหลดสวยๆเลย ทั้ง 4 ล้อเลยครับ บอกเลยว่าขับขี่ดีมาก นุ่มหนึบนี่เลย Bilstein ครับ เจ้า W211 คันนี้นะครับ เวลาปลดล็อกแล้วครับ จะมีระบบที่เรียกว่า Welcome Access นั่นเอง มาดูกันได้ที่ด้านหน้า ไฟจะติด สปอตไลท์ไฟจะติด สวยมากๆ กระจกข้างนะครับ เวลาเราเปิดประตูหลังจากปลดล็อก ก็จะเปิด สมบูรณ์มาก ข้างนั้นก็เปิดเหมือนกันครับ มาดูกันที่ภายในของคันนี้กันบ้างนะครับ ใหม่สะอาดเลยครับ มีร่องรอยตามการใช้งานเล็กน้อย พวงมาลัยสวยมาก ที่สำคัญไม่มี fault ใดๆทั้งสิ้น ดูด้านหลังกันบ้างครับ เบาะสวยๆ ภายในสะอาด มาพร้อมกับพรมกระดุมอีกต่างหาก คุ้มค่ามากอาบข้าง Mercedes เดิมๆ สวยๆ เลยครับ ร่องรอยแทบไม่มี เพจสติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบครับ เลขตัวถัง รุ่นนี้เลขตัวถังจะอยู่ใต้เบาะนะครับ อันนั้นจะเป็นสติกเกอร์แจ้งเฉยๆ เจ้า W211 คันนี้นะครับ มีระบบที่เรียกว่า Welcome Access นั่นเอง ระบบนี้หลายคนคงสงสัยนะครับว่าใช้กันยังไง และมันคืออะไร มันคือระบบที่ทำให้เข้าออกรถง่ายขึ้นครับ นี่ครับผมเข้ามานั่งอย่างสบายๆเลย โดยไม่มีการติดเติดอะไรทั้งนั้น เบาะอะไรง่ายๆเลยครับ หลังจากนั้นปิดประตูนะครับ และคุณแค่เอากุญแจเสียบไปที่เต้านะครับ ตัวเบาะกับตัวพวงมาลัยจะเลื่อนลงสู่ position เลยครับ ระบบนี้ดีมากๆสำหรับคนที่เข้าออกนะครับ สะดวกสุดๆ นี่นะครับ no fault ครับ นี่นะครับ หน้าปัดของเจ้า W211 คันนี้ เป็นกึ่งอนาล็อกกึ่งดิจิตอลแล้วนะครับ ความร้อนนิ่งๆเลย วันนี้ผมได้ทำการเอาไปเช็คระบบความร้อนมาด้วย เปลี่ยนพัดลมหน้าเครื่องพัดลมไฟฟ้า 1 ตัวนะครับ เพื่อความอุ่นใจของลูกค้าผมไปเช็คให้เรียบร้อยแล้วครับ ใช้ปลอดภัยหายห่วงอย่างแน่นอน ต่อไปเรามาดูโค้ด fault กันนะครับ ที่หน้าปัด Audio off อุณหภูมิด้านนอก นี่จะเป็นโทรศัพท์ครับ สามารถเชื่อมได้นะ นี่อัตราการกินน้ำมัน อันนี้อยู่ที่ประมาณ 10 กิโลลิตร นี้ผมขับในเมืองถือว่าประหยัดมากๆ ไม่มี fault ใดๆครับ พร้อมใช้งานเลย พวงมาลัยของเจ้า W211 คันนี้นะครับ เป็น multifunction แล้ว ทรงมาค่อนข้างที่จะทันสมัยเลย เจ๋งเลยครับ รับโทรศัพท์ได้ด้วย เพิ่มเสียงตรงนี้ ลดเสียงตรงนี้ ตัวแต่ก็ครบ มีแอร์แบ็กด้วยครับผมที่สำคัญ เจ้า W211 คันนี้แอร์แบ็กเต็มคันอย่างแน่นอน ข้างหน้าก็มี ด้านหลังก็มีครับ อันนี้นะครับ ช่องแอร์ของเจ้า W211 สมบูรณ์ดีครับ แอร์ปรับได้ปกติ พัดลมเบา เพิ่ม ดีมากๆครับ ปรับอุณหภูมิแยกกันนะครับ ซ้ายขวา ในส่วนของวิทยุอันนี้เป็นวิทยุเดิมนะครับ on ได้ปกติเลย เสียงฟังชัด
ก๊าซหุงต้มปตทดีต่อใจ
ขออนุญาตปิดก่อนนะครับเผื่อโดนลิขสิทธิ์
ได้เวลามาแดนซ์ในคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในไทย
นี่ครับ บ่งบอกว่าเป็น elegant อย่างแท้จริง ในส่วนของวิทยุนะครับ ถ้าเกิดเราจะเล่นเป็น CD นะครับ เราเปิดก่อน แล้วเราสามารถเปิดตรงนี้ได้ด้วย นี่ช่อง CD ครับ เสียบได้ปกติเลย เจ๋งมากๆ พวงมาลัยจะเป็นปรับไฟฟ้าแล้วครับ เลื่อนขึ้น เลื่อนลง ดึงเข้า ดันออก ปกติสมบูรณ์ดีครับ ที่สำคัญคันนี้มี cruise control ด้วย ใช้งานดีมาก ช่วยให้การประหยัดน้ำมันและขับขี่สบายยิ่งขึ้นครับ มาดูกระจกข้างกันบ้างนะครับ อันนี้ on ไว้ด้านขวานะครับ ปรับลงครับ ปรับขึ้นครับ ขวาครับ ซ้ายครับ มาดูอีกข้างกันบ้างนะครับ ปรับขึ้นครับ ปรับลงครับ ซ้ายครับ ขวาครับ พับกระจกก็ได้เหมือนกันทั้งสองข้างครับ นี่ สมบูรณ์มาก เกียร์ตัวนี้นะครับ บ่งบอกความเป็น elegant เลย ตรงตามรุ่นแน่นอน ที่สำคัญนะครับ คันนี้ Mercedes เป็นเกียร์ Tiptronic นะครับ ถามว่าใช้งานยังไง อันนี้เข้าตัว D แล้วสามารถลบได้ บวกได้ เล่นเองได้ครับ ขับขี่มันอย่างแน่นอน Parking Sensor อยู่ตรงนี้ครับ ในส่วนของช่องต่างๆนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ใส่มาได้เยอะมาก ผมบอกเลยช่องเยอะมาก นี่ช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3ไม่พอ มีอีกช่อง4ไม่พอเพียงเท่านั้นครับ5เก๊ะอีก6โอ้โห นี่แค่ข้างหน้านะครับ ช่องอย่างเยอะ ผมบอกเลยคุ้มมาก มาดูที่บังแดดกันบ้างนะครับ นี่ครับ เปิดใช้งานได้ปกติสมบูรณ์เลย ไฟติดครบครับ อีกข้างก็เช่นกัน นี่ไฟติดครบครับ เราสามารถมี2ชั้นนะครับ อันนี้ไปทางนั้นได้ แล้วนี้ก็ปรับลงมาได้ครับ แล้วแต่สะดวกเลยครับ ในส่วนของกระจกมองหลังนะครับ เป็นตัดแสงอัตโนมัติด้วย ถามวิธีการดูยังไงนะครับ เวลาขับขี่ดูเบื้องต้นเลยครับ ง่ายๆ แสงจะไม่แยงตาครับผม วิธีการดูนะครับ แสงจะส่องผ่านตรงนี้ และจะตัดแสงอัตโนมัติ มีรูเซ็นเซอร์อยู่เห็นไหมครับ ใช่ ดีมากๆครับ ไฟห้องโดยสารนะครับ ติดหมดครับ นี่ สมบูรณ์มาก สวิตช์ไฟหน้านะครับ ปรับอย่างนี้เลย ไฟหรี่ ไฟปกติ ถ้าจะเปิดสปอตไลท์ ดึงขึ้นเท่านั้นเองครับ สปอตไลท์ติดทันที มาดูในส่วนกระจกไฟฟ้ากันบ้างนะครับ เลื่อนลงออโต้นะครับ เลื่อนขึ้นออโต้ครับ ผ่านนี้กันบ้าง เลื่อนลงออโต้ครับ เลื่อนขึ้นก็ออโต้เช่นกันครับ บานด้านหลังก็เป็นออโต้เช่นกันครับ ออโต้4บานเลย เดี๋ยวเรามาดูเบาะไฟฟ้ากันนะครับ นี่เลย เลื่อนขึ้น เลื่อนลง ปรับขึ้น ปรับลง หัวหมอนก็ใช้งานได้เช่นกันครับ ในส่วนของเบาะนะครับ คนขับแล้วก็คนผู้โดยสารฝั่งซ้ายมือนะครับ มี memory เหมือนกันทั้ง3จุดเลย นี่ เบาะนะครับ ปรับขึ้นครับ ถอยหลังครับ เอียงเบาะขึ้นมา เอียงเบาะลง หัวหมอนก็ใช้งานได้ปกติเลยครับ อันนี้เบาะเลื่อนลงมาหลังสุดเลยนะครับ ผมสูง 180 เนื้อที่ยังเหลืออยู่ นั่งสบายมากๆ มาดูม่านกันครับ สมบูรณ์ครับ เก๊ะด้านหลังก็มีอีกเช่นกัน โอ้โห ผมบอกเลยคันนี้เก๊ะเยอะมากอะ ตรงนี้ก็มี โอ้โห ประตูด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับแอร์แบ็กทั้งสองฝั่งเลย มาดูที่วางแขนกันนะครับ เปิดใช้งานได้ปกติครับ โห บอกเลยว่าด้านหลังนี้ก็ช่องเยอะไม่แพ้ด้านหน้าเลยครับ ที่สำคัญมีที่วางแก้วด้วยนะ นี่ ที่วางแก้วใช้งานได้ปกติเลย เก็บก็แค่ดันเข้าไปครับ ปิดฝาค่อยปิด หัวหมอนหลังนะครับ เวลาจะใช้ก็แค่ดึงขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่เลย และถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้แล้วอยากจะเก็บนะครับ ก็แค่กดที่ปุ่มด้านหน้านั้นเลยครับ คันนี้มีม่านหลังด้วยนะครับ สมบูรณ์ปกติ นี่ เวลาจะลงก็กดปกติครับ ปุ่มเดิม ด้านหลังนะครับ มีแอร์แยก2ฝั่งเลย W211 คันนี้นะครับ เวลาตอนกลางคืนเราเปิดไฟนะฮะ นี่ในห้องโดยสารก็จะมีขึ้นแบบนี้ด้วย ไม่เพียงแต่เท่านั้น ช่องเก็บของลับ ฝั่งผู้โดยสารกันบ้างนะครับ ตาข่ายครบ กล่องก็มีครบครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูห้องสัมภาระด้านหลังกันครับ สมบูรณ์เลยครับ เม็ดอาร์คโรงงานอยู่ครบ ไม่เคยชนหนักอย่างแน่นอนครับ นี่เลย ดูตะเข็บเดิมๆครับ นี่ครับ ยางอะไหล่เดิมๆครับ แบตเตอรี่ที่ผมเปลี่ยนมาให้ครับ แล้วก็อะไหล่ครบเลย ดูที่ตัวถังครับ เดิมๆไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนครับ คานไม่เข้าแน่นอนครับ ไม่เคยชนหนักอย่างแน่นอนครับ ในส่วนของฝาท้ายนะครับ สามารถเปิดได้โดยไม่ต้องมากดที่รถเลยก็ได้ครับ กดที่กุญแจได้เลย นี่ สะดวกมาก โอเคครับ ไปชมห้องเครื่องของเจ้า W211 กันนะครับ นี่เลย หลังจากกดปุ่มข้างในมาได้แล้วนะครับ ดึงสลักนี้ขึ้นมา พอได้ยินเสียงล็อกแล้ว ยกขึ้นเลยครับ นี่เลย ห้องเครื่องเดิมๆครับ แห้งๆ ผมคีนมาให้แล้วด้วย ที่สำคัญครับ วันนี้ผมเพิ่งไปเปลี่ยนพัดลมไฟฟ้าตัวนี้มาเลย อุ่นใจอย่างแน่นอนครับ เรื่องระบบความร้อนสบายใจได้ ผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วครับ รอยอาร์คโรงงานเดิมๆ น็อตไม่มีขยับครับ ซุ้มโชคเดิมๆครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง รอยน็อตไม่มีขยับครับ อาร์คเดิมๆ ซุ้มโชคก็เดิมครับ ฝากระโปรง รอยอาร์คครบ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนครับ เพลทก็ครบครับ แผ่นกันความร้อนก็ครบครับ นี้นะครับเคยซีลมาแล้ว เคยแกะล้างโคมมาแล้วทีหนึ่งครับ สบายใจได้หายห่วงเรื่องน้ำเข้าอย่างแน่นอนครับ สวยๆเลยครับ แยกออยเกียร์แล้วด้วย หมดห่วงเรื่องชานมอย่างแน่นอน หลายคนคงสงสัยสิครับว่าชานมคืออะไร ชานมก็คือเมื่อถึงระยะหนึ่งนะครับ ไม่ช้าหรือเร็วอาจจะเกิดขึ้นได้กับรถทุกคันนะครับ ออยมีโอกาสที่จะแตกรวมกับน้ำนั่นเองครับเลยเปลี่ยนสีออกมาเป็นคล้ายๆชานมอะครับ แยกไว้อุ่นใจกว่าครับ คันนี้นะครับ เปลี่ยนยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์แล้ว เครื่องเดินนิ่งๆเลย บอกเลยว่าตั้งเหรียญได้เลย ไม่หล่นแน่นอน ไม่มีสั่นครับ โอเคครับ วันนี้นะครับผมพามาลองขับขี่เจ้า W211 e200 com คันนี้กันนะครับ หลายคนคงรอฟังกันแล้วสิครับว่านี้ขับดีแค่ไหน Feeling Benz ยังอยู่ไหม ใส่โช้ค Bilstein มา นิ่มนวลความนิ่มนวลจะเปลี่ยนไปไหม เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ นี่นะครับ ขึ้นเนินสูงๆเลยครับ ไม่มีขูดครับ จำขอบครับ ไม่มีเสียงดังอะไรเลยครับ เข้าโค้ง คมกริบ คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเครื่องเกียร์ดีมาก เครื่องนิ่งมากหลังจากเปลี่ยนยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์มาแล้วนะครับ ไม่รับรู้ถึงความสั่นสะท้านเลยครับ เกียร์ก็ต่อ smooth มาก เนี่ยฮะ เวลาชะลอความเร็วตอนไฟแดงนะครับ เกียร์ smooth มาก ไม่มีกระตุก ไม่มีกระชากเลยครับ ระบบเบรกก็ดีมากๆเช่นกันครับ ปั๊มเบรก SBC ที่หลายคนกังวลกันนะครับตามอายุการใช้งานนะครับ อันนี้ได้เสริมมาโดยการใส่เบรก AMG 4 pot แล้วนะครับ 4 pot พร้อมกับจานเจาะรูระบายอากาศ ผมบอกเลยว่าเบรกดีมากคันนี้ เอาอยู่หนึบด้วยไม่กระชากโฮกฮาก เบรกแบบนิ่มนวลแล้วก็ดูดแบบอยู่อะครับ อยากให้ลองมาสัมผัสกันดูครับ ผมบอกเลยว่า เบรกคันนี้คือดีจริงๆครับ เซตมาดีมาก และที่สำคัญนะครับ ปั๊มเบรก SBC ตอนนี้ราคาไม่ได้แพงอย่างที่ทุกคนคิดแล้วครับ สามารถหาอะไรเป็นมือสองเก่านอกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับผม ราคาก็ไม่ได้รุนแรงอย่างที่ทุกคนคิดแล้ว เผลอๆจะถูกกว่ารถญี่ปุ่นรุ่นใหม่ๆอีกครับ การออกตัวของเจ้าคันนี้นะครับ Smooth มาก เลี้ยงคันเร่งอยู่ที่ประมาณ 30%นี่คือแบบรอบดีมาก ประหยัดน้ำมันอย่างแน่นอน คันนี้อยู่กับผมมาได้เดือนหนึ่งผมบอกเลยว่าผมเอาไปลองใช้มาแล้ว อัตราการกินน้ำมันนะครับ ก็เฉลี่ยรวมรถติดในเมืองอะไรเงี้ยครับ อยู่ที่ประมาณ 10-11 ครับ ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างคุ้มนะครับกับเจ้า Mercedes Benz คันนี้ ถ้าเทียบกับดีเซลอาจจะไม่ประหยัดเท่าดีเซลครับ ถ้าเกิดเทียบกับเรื่องอะไหล่แล้วที่แลกกันมากับดีเซลอ่ะผมว่าคุ้มค่าเลยครับ อะไหล่ถูกมากคันนี้ short block นะครับ ถ้าเกิดไปหาตามใน Facebook ที่เขาประกาศขายกันนะครับ short block ของคันนี้เฉลี่ยแล้วอ่ะตกอยู่แค่ประมาณ 20,000 เท่านั้นเองอะครับกลับกันนะครับใน Toyota Altis หน้าหมูนะครับ short block ตอนนี้มี 30,000 แล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆ ตอนเร่งแซงก็ไม่ต้องรอรอบเลยครับ เพราะว่ามีการอัดอากาศแบบเป็น supercharge นะครับหรือเรียกว่าคอมเพรสเซอร์นั่นเองขับขี่ดีครับ ออกตัวดีรถพุ่งมากช่วงล่างไม่มีเสียงเลยครับ Bilstein กระบอกเหลือง มาพร้อมกับสปริงโหลดที่จัดทรงแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าลักษณะของการขับขี่ของโช้คเนี่ยคือมันจะต่างจากโช้คเดิมติดรถเบนซ์อย่างแน่นอนครับโช้คเดิมติดรถเบนซ์น่ะผมรับประกันว่ามันนุ่มแน่ๆสบายแน่ๆโช้คนี้ไม่ใช่กระด้างเลยครับแต่ว่าขับหนึบมากมันเกาะถนนมากจริงๆครับอยากให้ทุกคนมาลองกันขึ้นชื่อว่า Bilstein แล้วอะยังไงแบบมัน confirm ด้วยชื่อของมันแล้วอะครับผมว่าขับขี่ดีมากจริงๆพวงมาลัยของเจ้าเบนซ์คันนี้ความเร็วอยู่ที่100นะครับผมบอกเลยนิ่งมากปล่อยมือได้เลย ดีมากจริงๆครับก้านไฟเลี้ยวของเจ้า W211 นะครับจะอยู่อันล่างนะครับส่วนอันบนจะเป็น Cruise Control ครับเปลี่ยนเลนก็ดีมากครับไม่มีกระตุกเลยครับอย่างค่าใช้จ่าย service ที่ผมเพิ่งทำมานะครับพัดลมไฟฟ้านะครับในส่วนของระบบความร้อนนะ จบมาที่ราคา 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองอะครับ ผมบอกเลยว่าราคานี้มัน ชนกับรถญี่ปุ่นแล้วอะครับผมตอนนี้อะไหล่คือคุ้มมากจริงๆอะ คือแบบใครหามาใช้คือไม่ต้องกังวลเลยครับเรื่องราคาอะไหล่ของมัน ปัจจุบันอะไหล่เยอะมากหัวตัดเบนซ์มีเข้ามาเยอะมากเซียงกงเยอะมากผมแนะนำครับระวังแค่ว่าอู่ที่ไม่ชำนาญเท่านั้นเองวิเคราะห์อาการผิดอาจจะแนะนำให้เข้าอู่เฉพาะทางก็ดีครับหรือว่าถ้าไม่เฉพาะทางจริงๆก็ลองสอบถามหลายๆที่ดูก็ได้ครับ เช็คราคาดูก่อนครับยางรองแท่นเครื่องแท่นเกียร์เนี่ยครับจบแล้วรวมๆแล้วทั้ง2เซตเนี้ยไม่ถึงหมื่นนะครับผมบอกเลยว่าถ้ารถรุ่นใหม่ๆนี่อย่าง BM ตัวใหม่นี่ที่ผมใช้อยู่ซีรีส์4อะครับ F32 ทะลุหมื่นแน่นอนถ้ารวมทำทั้งหมดนี่แต่คันนี้ไม่ถึงหมื่นประมาณ 5,000 มีทอนอย่างเงี้ยครับ 5,000 6,000 มีทอน ผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆครับอะไรต่างๆนะครับที่มันจะดูเหมือนแพงนะครับมันแค่เยอะกว่ารถญี่ปุ่นเท่านั้นเองครับทำให้คุณรู้สึกขับขี่ได้ปลอดภัยครับผมอย่างช่วงล่างเนี้ยครับจริงๆมันต่อชิ้นนะมันไม่แพงเลยครับแต่มันมีหลายชิ้นครับมันเลยปลอดภัยกว่ารถญี่ปุ่นอย่างที่เราเคยใช้กันเนี่ยครับความเร็วนิ่งขับขี่นิ่งคุณอาจจะเห็นบนถนนนะครับ 2W211 คันนี้ผมบอกเลยว่าเห็นเยอะมากรถตลาดชัดๆเพราะอะไรครับที่คนยังใช้กันอยู่พอรถมันดีครับราคามันจับต้องได้แล้วครับมันสามารถคว้ามาใช้กันได้แล้วครับ และแลกมาด้วยค่า maintenance ที่ราคาดีมากอ่ะ ปัจจุบันผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆครับ ดูกันมาจนจบแล้วนะครับ กับเจ้า W211 e200 kompressor คันนี้ ผมให้ไปพร้อมป้ายทะเบียนนี้เลย ผลรวมสวยมาก ผมขอปล่อยต่อที่ราคา 245,000 บาทเท่านั้น และติดต่อมาที่ Line kiangwsn HLLK หรือเบอร์โทรติดต่อด้านล่างนี้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และพบกันคันต่อๆไปครับผม